สวัสดีครับ ผมเขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มา รีวิวหน้าไม้อีกแล้วนะครับ ของเข้าเยอะมากช่วงนี้หลายรุ่นครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ ยังไงถ้าสนใจของเล่นพวกนี้ก็ subscribe ไว้นะครับ มันจะมีมาเรื่อยๆ มาดูกัน ครับ รีวิวแบบเปิดกล่องกันเลย ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นที่ใส่ลูกนะครับให้มาตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ลิ้มนะครับ ค่อยๆหยิบออกทีละอันนะฮะ สโคป ลูกแถมมานะครับ ตัวหน้าไม้ ก็พวกอุปกรณ์ ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ขอ ปิดลังก่อน ลังค่อนข้างใหญ่เกะกะ มาดูกันทีละชิ้นนะครับ อันนี้นะครับเป็นที่ใส่ลูกติดกับตัวหน้าไม้นะครับ ก็ สวยนะครับลาย เคปล่า ลูกให้มาเป็นลูก คาร์บอน นะครับ คาร์บอนไฟเบอร์จำนวนสามลูก พร้อมหัวตัวนี้รู้สึกจะเป็นหัวสามร้อยห้าสิบเกรนนะครับ อุปกรณ์ ตัวช่วยขึ้นสายนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ อ้าว มี ตัวกันสั่นให้ด้วย นะครับ ปกติในตัวนี้ไม่มีนะ อันนี้จะเกินมาบางลังหรือเปล่านะครับ ปกติไม่มีแถมมานะตัวนี้ มาดูกันนะครับที่ตัวเฟรม ตัวเฟรมนะครับ สีดำ เบานะครับ เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ หน้าไม้เนี่ยต้องเน้นเฟรมเบาแข็งแรงนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยจะหนักมากนะครับ ที่กดลูกมาตรฐานนะครับ ข้างบนมีรางมาให้ติดกล้องนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เฟรมหลักเป็นอลูมิเนียม กริป พอดีมือเลย มีที่กันนิ้วติดมาให้พร้อม นะครับ เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวกระโจมหน้า น้ำหนักไม่เยอะนะครับ เบาน่าใช้ทีเดียว มาดูตัว คัน อืม คันตัวนี้ คล้ายๆกับคันของ เอ่อ เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับ คล้ายๆกัน คล้ายกันเฉยๆนะฮะ ระบบการดึงสาย สายสั้นดึงตรงนี้นะครับ ผ่านนี่ safety นะครับ ตรงนี้เป็นสปริง แข็งมากนะครับ ดึงไม่ออกแล้วครับ ผมลองดึงดูเล่นๆนะครับ ไม่มีทางดึงออกอยู่แล้วกับมือคนนะฮะ ต้องต้องใช้ตัวช่วย มานะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะฮะ อันนี้เป็นที่รองสายนะครับ ต้องใส่ทุกครั้งในการประกอบนะครับ ถ้าท่านประกอบแล้วท่านไม่ใส่เนี่ย โอ้โห อากาศร้อนมากวันนี้ ท่านประกอบโดยท่านไม่ใส่เนี่ย สายขาดนะครับ ใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ลงนะครับ ด้านนี้ขึ้น ลองประกอบกันดู ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ของเรา นี่อยู่บนนะครับ รองเข้าไปเลย อ่า ใส่ผิด แบบนี้ เนี่ยครับ ประกอบง่าย ไซส์ดูดุดันทีเดียวนะครับ เหมือนตัว แปดสิบสาม ตัวนี้เนี่ยดูกระทัดรัดกว่า ความเร็วก็สามร้อยกว่าเหมือนกันนะครับ ก็ประกอบแล้วก็ขันน็อตตัวเดียวนะครับ คือตัวนี้ผมไม่ขันแล้ววันนี้นะครับ ขันเข้าในเนี้ยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็มาด้วยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ auto safe นะครับ ขึ้นลำแล้วมันจะขึ้น safe เองนะครับ เราต้องปลดลงมา แล้วก็ anti dry fire นะครับ anti dry fire คืออะไรดูตรงนี้นะครับ คือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะยิงได้ถ้าไม่มีลูกอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าหน้าไม้พวกนี้เนี่ยถ้าเรายิงโดยไม่ใส่ลูกสายจะขาดนะครับ เราขึ้นลำปุ๊บ อ่า ขึ้นลำแล้วนะครับ ลำเรียบร้อยนะครับ กดเนี่ยจะโดน safe ปุ๊บ ต้องกด safe นะครับ แต่ปลด safe แล้วนะครับ ก็ยังยิงไม่ได้นะครับ เนี่ยเพราะไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ มันต้องมีลูกอยู่ตรงนี้ถึงจะยิงได้นะครับ นะต้องมีลูกอยู่ตรงนี้ถึงจะยิงได้ ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดการยิงโดยไม่ใส่ลูกเขาเรียกว่า dry fire นะครับ มันจะทำให้ชำรุดนะครับ หน้าไม้ทุกประเภทนะฮะ ก็คือเขาจะไม่ได้ยิงโดยที่ไม่มีลูกเด็ดขาด นะ ก็ ตัวนี้มิติกระทัดรัดนะครับเล็ก นะน่าใช้ ความเร็วเดี๋ยวผมลงในช่องรายละเอียดให้นะฮะแล้วเดี๋ยว มีเวลาผมจะทำคลิปลองยิงดูเสถียรของเขานะครับว่าความเสถียรมีประมาณไหน แต่วันนั้นก็ลองตัว ตัวนี้ นะครับก็ร้อยรูทีเดียวเหมือนกัน นะ พวกนี้นะครับ ผมมีขายเลยนะครับเดี๋ยวราคาลงให้ใต้คลิปนะฮะ ของมีอยู่ในไทยนะครับมีสต็อกนำเข้ามาทำฟอร์ม E ภาษีภาษีถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องกังวล หน้าไม้นะครับถือเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องขอใบอนุญาตนะฮะ ก็คือสามารถซื้อครอบครองได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าการนำพาเป็นที่สาธารณะ การนำไปใช้อะไรต่างๆก็ถือเป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ขอลืมบอกไปใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปในร่องนี้นะฮะ สองข้างนะครับก็คือกันสั่น กันกระพือว่างั้นเถอะ นะก็ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก หก เก้า นะครับของมีสต็อกอยู่พร้อม นะครับพร้อมเล่น นะในไทยมีในไทยเลยนะฮะ ไม่ต้องออเดอร์ pre-order จ่ายเงินไปแล้วไม่รู้รับของวันไหนนะครับของเราก็จ่ายไปแล้วก็ไม่เกินสามวันนะครับของส่งถึงมือ นะครับอันนี้ติด scope นะ คนที่เคยดูก็ดูคลิปอื่นนะครับก็ติด scope ก็ตั้ง scope เป็นปกติ scope ให้มาแน่นอนนะครับเป็น fix ขยายสี่เท่านะครับสี่คูณสามสองแน่นอนอยู่แล้ว ก็ scope หน้าไม้ก็ประมาณนี้นะครับระยะยิงก็ เพียงพออยู่แล้วนะครับ สามสิบสี่สิบ เมตรนี่ จับวางทีเดียวแหละนะครับอยู่ที่ฝีมือคนด้วยนะครับ บางคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมในคลิปฝรั่งเขายิงกันได้ เป็นร้อยเมตรนะครับเรายิงไม่ได้อันนี้ไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ยพอๆกันนะฮะ อยู่ที่ฝีมือนะครับยกเว้นยิงแข่งขันอันนั้นคืออุปกรณ์แบบพิเศษหลายๆแสนอย่างนั้นก็คนละอย่างกันแต่ถ้าฝีมือไม่ดีนะครับต่อให้อุปกรณ์ดีแค่ไหนก็ ให้ผลเหมือนกัน นะครับ ยังไงก็ วันนี้ เดี๋ยวกด subscribe ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะลอง ออกไปยิงนะครับในที่ว่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ แคบนะครับยิงไม่ได้ด้านหลังนี่ก็หน้าไม้เหมือนกันนะครับเพียบเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ